ชน์สำหรับท่านที่กำลังประสบปัญหาเรื่องของการค้างค่างวด รถจะโดนยึดนะคะ เรารับปรึกษาปัญหานี้ให้กับลูกค้าทุกท่าน ให้กับทุกท่านที่กำลังประสบปัญหานะคะ เราอาจจะช่วยโยกย้ายไฟแนนซ์ให้ไม่ได้ แต่เราให้คำปรึกษาที่ดีเพื่อเป็นทางออกสำหรับคุณลูกค้าได้นะคะเรามาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่าว่าการรีไฟแนนซ์นี่คืออะไร ลูกค้าบางท่านยังถามจูเข้ามานะคะว่ารีไฟแนนซ์คืออะไรนะคะรีไฟแนนซ์ก็คือรถเนี่ยผ่อนโดยชื่อเราอยู่แล้ว แต่ว่าติดไฟแนนซ์อื่นอยู่นะคะ แต่ต้องการ เงินส่วนต่างไปใช้หรือหมุนเวียน หรือต้องการโยกย้ายเพื่อเคลียร์เครดิตของเรานะคะ การรีไฟแนนซ์ก็คือ การที่เราเอารถเราเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะ เพื่อไปยื่นขอสินเชื่อกับสถาบันใหม่นะคะ ซึ่งเหตุผลของการรีไฟแนนซ์นั้นนะคะก็มีหลายเหตุผลด้วยกันนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินส่วนต่างนะคะ มาใช้ยามฉุกเฉินนะคะ ต้องการเงินก้อนหรือว่าหมุนเวียนเพื่อปรับเครดิตของเรานะคะ เป็นการปรับเครดิตของเราเริ่มต้นผ่อนใหม่หรือผ่อนค่างวดให้ถูกลงนะคะ เรื่องของการผ่อนค่างวดให้ถูกลงนะคะ คุณลูกค้าต้องดูด้วยว่าระยะยาวของเราเนี่ยกับดอกเบี้ยที่ผ่อนยาวออกไปนี้คุ้มค่าด้วยหรือเปล่านะคะ ฉะนั้นการรีไฟแนนซ์เนี่ยก็จะมีข้อดีหลายข้อด้วยกันนะคะ นี่คือเหตุผลของการรีไฟแนนซ์รถยนต์นะคะ ท่านใดที่ติดแบล็คลิสต์เครดิตบูโรค้างค่างวดนะคะ สามารถทำได้นะคะ โดยรถกระบะนะคะค้างกี่งวดเราก็รับนะคะ ส่วนรถเก๋งรับค้างไม่เกิน 3 งวดนะคะ เงื่อนไขการรีไฟแนนซ์ของไฟแนนซ์เรานะคะ คือเก๋งรับปี 2011 ขึ้นไปนะคะ กระบะรับปี 2004 ขึ้นไปค่ะ เอกสารนะคะก็จะเป็นเอกสารส่วนบุคคล เอกสารอาชีพนะคะ ส่วนยอดจัดน้อยกว่า 200,000 เนี่ยไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ รับทุกอาชีพนะคะ คุณลูกค้าส่งข้อมูลเข้ามาเช็คได้นะคะ